วันนี้เวลา 10:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2564 ณ บริเวณแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดา งานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญแก่เกษตรกรไทยกำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปีซึ่งระยะนี้เป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทยเพื่อให้ผู้มีอาชีพทางการเกษตรพึงระลึกถึงความสำคัญของการเกษตรและร่วมมือกันประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาชีพของตนทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศชาติจึงได้จัดงานวันเกษตรกรควบคู่ไปกับงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญตลอดมา ในปี 2563 นี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ได้จัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนื่องจากประเทศไทยและนานาประเทศทั่วโลกต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จึงขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยงดการประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในปีนี้และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานและพืชพันธุ์ต่างๆโดยนำพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานในฤดูทำนาปี 2562 และพันธุ์พืชต่างๆมาเข้าประกอบพิธีพร้อมทั้งพิธีหว่านข้าวในแปลงนาทดลองสวนจิตรลดาเพื่อความเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งในปี 2563 นี้เมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกที่นำไปประกอบในพระราชพิธีมีทั้งหมด 5,000 น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 1,458 กิโลกรัม ประกอบด้วยขาวดอกมะลิ 105 ปทุมธานี 1 กข 79 กข 43 และกข 6 ส่วนหนึ่งใช้หว่านในระหว่างพิธีและจัดเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานบรรจุใส่ซองขนาดเล็กสำหรับใช้แจกจ่ายแก่เกษตรกรรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพตามพระราชประสงค์ท่านใดที่สนใจพันธุ์ข้าวพระราชทานสามารถสอบถามได้ที่กรมการข้าวกองเมล็ดพันธุ์ข้าวและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง 29 แห่งทั่วประเทศและเมล็ดพันธุ์ที่เหลือทั้งหมดกรมการข้าวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำไปปลูกไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลปี 2563 เพื่อเป็นต้นตระกูลของพืชพันธุ์ดีเผยแพร่สู่เกษตรกรต่อไป